So twerky, bitch.
สวัสดีครับ พวกเราบ้านบอครับ วันนี้จะมาถ่ายคลิปแกล้งเมียครับเดี๋ยวจะแกล้งลื่นในห้องน้ำเลยหัวแตกเพราะวันนี้เรามาพักที่บ้านบ้านภูวิลล่าพื้นค่อนข้างลื่นลื่นไปแล้วสองคน เดี๋ยวผมแกล้งหัวแตกเลย มึงเป็นตากล้องนะ
โอเคได้ได้ได้ นะ ตอนนี้เราก็แบบ แกล้งทำเผลอๆก่อน อ่านี่นี่มา
ซอสมะเขือเทศครับละเลงเลย มันเหมือนเหรอวะ
อยู่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไหม
ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวข้ามก่อน
มันยากอ่ะ วางต้องวางวางวางอ่ะนี่เอา พี่บอส แล้วให้กูทำไงอ่ะ ให้พี่บุ้งให้พี่บุ้งให้พี่บุ้งเรียกไอ้บัว
เออโบโบโบเป็นไรวะ
ไอ้โบถ่ายรูปอยู่รอรอหนึ่ง ตอนนี้ภารกิจค่อนข้างลำบากนิดนึง เหมือนอยู่มึงนอนลงไปเลย ไม่เป็นไรอ่ะ
ใจดิ
ไม่ใช่ยัง ยังใส่
แม่งรู้แม่งรู้มาก
แม่งเฟลครับผมคลิปนี้แม่งเฟลเลย
มึงอะเหมือนไอ้สัส
มันเหมือน ดูดิเนี่ยดูยังไงก็เหมือน
เหมือนกูเปิดเลย
ไม่เหมือนสอนมะเขือเทศอะไอ้สัส
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ดูกูน่ะเอาไปเล็กแต่สมจริงมากเลยไอ้โบยโบยโบยเรื่องในห้องน้ำโบยเรื่องในห้องน้ำได้ยินว่าไอ้โบกี้เรื่องมองแย้มหน้ากูไอ้กี้ก็เล่นน้ำ
เปิดครับ
งานนี้บอกได้เดียวเฟล
เปิดเลย คลิปเดียว
แย่จริง
เดี๋ยวแก้ตัวใหม่
เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าว่าเราจะแกล้งไง
เออ วันนี้ไม่สำเร็จครับ
เข้าสู่กระบวนการแกล้งเมียในเมื่อเราแกล้งหลอกไม่ได้เราจะจับแม่งโยนลงสระน้ำเลยวะล่ะ
เออ
เอาวะ
เออ
มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไปดูกันล้างตัวกัน
ได้ได้ให้มันล้างตัวก่อน
ไอ้สัตว์ มึงไปหาสบู่มาเลย ไม่น่าเลย ห้าวดีไหม
เหมือนจริงๆนะเว้ย
เหมือน
มึงทาเยอะไปอ่ะหัวมันก็เลยแฉะ
ไม่หัวกูเปียกเลยเว้ย วันนี้ไม่สำเร็จแต่วันหน้าต้องสำเร็จเว้ย
เนี่ย เราแก้แค้นมันที่มันรู้มากเลยว่าล่ะ จับแม่งโยนลงน้ำเลยล่ะ
ถ่ายรูปอยู่ดิ
เนี่ยเราเข้าไปล็อกตัวเลยจับโยนลงน้ำ
พอพอพอ พอแล้วหมดแล้ว
หมดเหี้ยเต็มคอเลย
เปิดครับบอกได้คำเดียวเปิด อ๋อ
โอ้ เสียเสียฟรีเสียฟรี
ไปล้างพื้นอ่ะ พื้นล้างประตูให้กัน เดี๋ยวต้องแกล้งใหม่นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะๆนะครับอยากถึง หนึ่งพัน ละ หนึ่งพัน subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาอยากให้แกล้งเมียยังไงนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หวานเจี๊ยบ
กดเลยก่อน